ดูเรื่องของชาวนาครับชาวนาที่กำลังต้องขายข้าวนะครับเรื่องของการประกันราคาข้าวนะตอนนี้มีเงินที่จะประกันราคาข้าวไม่มากพอครับดังนั้นกระทรวงการคลังก็เลยต้องกู้หนี้เพิ่มนะครับไปขยายเพดานวงเงินกู้หนี้ครับจาก 30 เป็น 35% อันนี้ไปปรับที่พรบกันเลยนะครับเพื่อให้ทั้งชาวนาและก็สวนยางพารานั้นสามารถจำนำ สินค้าทางการเกษตรได้นะครับ สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครับที่รอเงินส่วนต่างราคาข้าว นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผยนะครับว่าในการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐเนี่ยซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานล่าสุดครับอนุมัติขยายเพดานการกู้หนี้ผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐและก็หน่วยงานอื่นๆนะครับเพื่อนำไปสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลตามพรบวินัยการเงินการคลังของภาครัฐปี 2561 ในมาตรา 28 พอปรับแก้ตรงนี้ไปปุ๊บก็เลยทำให้สามารถเพิ่มภาระหนี้จาก หนี้ 30% เป็น 35% ของงบประมาณรายจ่ายแล้วนะครับ ซึ่งสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติและคาดว่าเดี๋ยวต้นเดือนธันวาคมครับก็จะสามารถเริ่มจ่ายเงินส่วนต่างที่ค้างในโครงการประกันรายได้เกษตรกรทั้งหมดนะครับ จากเพดานเงินกู้ที่ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 5% ก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นมาเพื่อนำไปใช้จ่ายในมาตรการของรัฐอีก 155,000 ล้านบาทครับ ก็รวมเป็นตอนนี้นะครับจะมีเงินจากกรอบเดิมที่มีเหลืออยู่ประมาณ 5,336 ล้านบาทก็เลยกลายมาเป็น 160,336 ล้านบาท และเงินจำนวนนี้ก็น่าจะพอจ่ายทั้งการประกันรายได้ข้าวแล้วก็ยางพาราด้วยนะครับ นอกจากนั้นชาวบ้าน 14 คนในหมู่บ้านหนองมะแซวครับที่ตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ มีการร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับอันนี้ถือว่าเป็นประเพณีดั้งเดิมเลยที่ชาวนาเขาทำกันในการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ เป็นที่นาของนางเฟื่องฟ้าสารศรี ซึ่งมีน้ำท่วมขังนาค่อนข้างลึกนะครับเจ้าของก็เกรงว่าเดี๋ยวข้าวที่สุกแล้วมันจะเสียหายเนี่ยขึ้นรวงสีทองเรียบร้อยหมดแล้วก็เลยชวนเพื่อนบ้านมาลงแขกเกี่ยวข้าวกัน โดยการเกี่ยวข้าวเนี่ยนะครับข้าวที่เกี่ยวนี่คือข้าวหอมมะลิสุรินทร์ซึ่งมีชื่อเสียงเลยทีเดียว
ค่ะ
เจ้าของนาครับคุณเฟื่องฟ้าบอกว่าโอ้โหไม่คิดเลยว่าออกปากชวนแล้วจะมีเพื่อนบ้านตอบรับมากขนาดนี้ทุกคนต่างก็ยินดีนะครับที่จะเข้ามาช่วยกันแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยประเพณีดั้งเดิมของชาวนาค่อนข้างหาดูได้ยากแล้วคือการลงแขกเกี่ยวข้าว
ครับ
นี่ฮะ นอกจากการลงแขกเกี่ยวข้าวแล้วชาวนาเขายังมีประเพณีอีกหลายประเพณีนะครับอย่างเช่นการลงแขกทำนาเพราะตอนทำนาหรือว่าการดำนาเนี่ยก็จะเป็นงานหนักของชาวนาอยู่เหมือนกันครับ
ค่ะ อืม
ถ้าจะพูดถึงรอบการทำงานหนักๆของชาวนาเนี่ยจะมีเป็นรอบๆนะครับในช่วงฤดูการผลิตเนี่ยก็จะมี4ช่วงด้วยกันหนึ่งคือการดำนาช่วงแรกหนักหน่อยเมื่อยหลังหลังขดหลังแข็งเลยนะครับแต่ถ้าช่วยกันเยอะๆลงแขกดำนาทีละ1วัน2วันนานี้ พาไปนาเพื่อนบ้านอีกทีนึง
อืม
ก็จะทำแบบนี้ ค่อยๆทำกันทุกๆวัน
ครับ
ช่วยๆกัน ช่วงที่2คือการเกี่ยวครับเนี่ยฮะช่วงนี้ก็จะหนักหน่อยครับเพราะต้องก้มลงไปเกี่ยวแล้วโอ้โหพอมันออกรวงปุ๊บเนี่ยมันต้องเกี่ยวให้หมดนะครับ
อืม
ช่วงที่3คือช่วงตี ตีข้าวฝัดข้าวเนี่ยนะครับและช่วงที่4คือการเอาข้าวขึ้นเล้านี่คือ4ช่วงในการทำงานหนักของชาวนานะครับในแต่ละช่วงเนี่ยก็จะมีวิธีการชวนชาวบ้านมาร่วมกันลงแขกแบบนี้นี่คือเป็นประเพณีจริงๆครับและทำให้ชาวนาเนี่ยมีความเข้าอกเข้าใจกันมีความสัมพันธ์กันนะครับก็อาศัยจากแรงญาติพี่น้องเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับมาลงแขกกัน เปลี่ยนการลงแขกนาตัวเองปุ๊บเสร็จเรียบร้อยก็ไปลงแขกนาคนอื่นต่อไป
อืม
นี่ฮะน้ำจิตน้ำใจที่มีให้แก่กันที่สำคัญครับช่วยให้ประหยัดเงินจากการไปว่าจ้างแรงงานด้วยนะครับในภาวะที่ราคาข้าวก็ไม่ได้สูงมากนักในช่วงนี้นะครับ
ครับ